แต่การที่เราเล่นง้าวนี่นะครับเขาเล่นในง้าวหวายแต่เราเล่นง้าวเหล็กนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ ไม่เฟี้ยวไม่เฟ้ามันไม่คล่องไม่อะไรเพราะต้องระวังนะครับเพราะต้องระวังเวลาเราฟันไปที่ท้องฟันไปที่อะไรเนี่ยถ้าหากหากว่าเราไม่ ไม่ยื่นมือไม่อะไรเนี่ยนะครับก็บางทีอาจจะโดนมือแล้วก็ ถึงได้เย็บนะครับเพราะงั้นคณะเรานะครับการแสดงอะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนมากจะเป็น เป็นเหล็กนะฮะจะเป็นเหล็กนะอ่าระวังระวังนี่นี่คือการเดินแปลงระวังนะจ๊ะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ของเบาๆมันไม่ใช่ของเบาๆเอาระวังเอากลับหัวสนามก้าวฟ้าเอาเร็วหน่อยพ่อคุณเอาเดี๋ยวเขาฟันข้างหลังแล้วเอาเรายังไม่เสร็จอีกเอาเดี๋ยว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 อ่ามาอ่าระวังนะครับหนูหนูที่นั่งอยู่ข้างๆตอนนี้มันเป็นอาวุธยาวนะครับระวังนิดนึง อ่า อ่าระวังหน่อยนะครับเสื้อเหลืองนี่เราเพิ่งสึกจากพระมาเพิ่งสึกจากพระไอ้ระวังระวังไปไอ้ระวังไอ้ไอ้ไอ้จับเอาจับอะไรไอ้ไอ้จับไอ้ไอ้จับเอาโอ้โหเบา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 โอ้โหเดี๋ยวไปเล่นต่อไม่ไหวเบา อ่า เห็นไหมครับรับล่างรับบนนะครับถ้าฟันแล้วพลาดนิดเดียวโดนมือนี่นะครับก็อาจจะเย็บได้นะครับเพราะงั้นต้องระวังนิดนะครับนักนักแสดงก็ต้องระวังนิดไอ้เจ้าใหญ่ใหญ่ไอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้ยระวังระวังระวังเอาโอ้โหเจ้าอ้วนเลยเตรียมเก้าอี้เลยเพราะมันจะต้องล้มไปตรงนั้นแน่นะโอ้โหเตรียมเก้าอี้กันเลยโอ้โหเอาเอา เอาเอาเอาละซีดีเราอ่ะเอาซีดีเราเอาเปิดไปสองใหม่ตั้งต้นใหม่ครับกดเลขสองเลยเอาเย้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 เจ้าเอาเย้ไอ้ไอ้เจ้าเอาเอาระวังเย้เย้เอ้ยไอ้เอาแหมเจ้าอ้วนนี่เอาเก้าอี้คุมออกเอาเอาขึ้นเก้าอี้หนีเลยเหรอโอ้โห อ่า อ่า
ดูเครื่องเสียงอะไรเนี่ยเดี๋ยววิ่ง
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะขันไม่เข้าขันจะขันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
จะจบแล้ว
ครับกด กดกด stop ไว้ก่อนครับ